สวัสดีค่ะ มาพบกับพรเพ็ญในช่องพรเพ็ญรีวิวรถไถมือสองจากร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะวันนี้พรเพ็ญมีรถไถสามคันค่ะมารีวิวค่ะ มีคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งคันค่ะ และยันม่า YM สามห้าหนึ่ง เอ หนึ่งคันค่ะ และ YM สามห้าเจ็ด เอ หนึ่งคันค่ะ เรามาดูกันว่ารถราคาเท่าไหร่ จดทะเบียนปีอะไรและอุปกรณ์กี่ชิ้นกันค่ะค่ะก่อนจะไปชมคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่กดติดตามแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้พรเพ็ญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะมาดูคันแรกกันเลยค่ะคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น มีด้านหน้าผานหลังใหม่ค่ะค่ะทางร้านเก็บสีด้านหน้าตัวคานค่ะ ให้ใหม่ค่ะจากทางร้านค่ะ และก็สีกระทะล้อค่ะ ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ค่ะรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบค่ะ เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ค่ะ ทำสีทำสวยจากทางร้านค่ะ เข้าบ้านสวยๆค่ะ เบาะใหม่จากทางร้านค่ะ กระทะล้อหลังค่ะ ส่วนยางล้อหลังค่ะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ส่วนฝากระโปรงรถค่ะ เป็นสีสันเดิมค่ะ ที่ยังสวยงามค่ะ ค่ะรถคันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ผานหลังเป็นผานใหม่ค่ะ ผานสยามสโตล่า ผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ ที่ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะมาดูชั่วโมงการใช้งานค่ะ ไมล์ เป็นไมล์ใหม่ที่สั่งมาจากศูนย์ค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะรถคันนี้ค่ะคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ มีด้านหน้าผานหลังใหม่ค่ะ ราคา สี่แสนห้าพัน บาทค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลค่ะ หากลูกค้าสนใจค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะมาดูคันต่อไปค่ะ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ค่ะ รถคันนี้จดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ มีด้านหน้าผานหลังใหม่ค่ะ สีสันเดิมค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ห้าสิบเอ็ด แรงค่ะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบค่ะ เดินหน้าแปดเกียร์ ถอยหลังแปดเกียร์ค่ะ เบาะใหม่จากทางร้านค่ะ หลังคาก็มีสองจุดนะคะที่แตกค่ะ ผานเป็นผานใหม่ค่ะ ผานสยามสโตล่าค่ะ ผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ ค่ะ มาดูชั่วโมงการใช้งานกันค่ะ ค่ะ รถคันนี้ค่ะ สองพันสองร้อย ชั่วโมงค่ะ รถคันนี้เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลค่ะ ค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ค่ะ รถจดทะเบียนปี หกสี่ ค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าผานหลังใหม่ค่ะ ส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลค่ะ ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ หากลูกค้าสนใจค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะ มาดูคันต่อไปค่ะ รถคันนี้ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ค่ะ เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ รถคันนี้จดทะเบียน ปี หกห้า ค่ะ มีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ มีด้านหน้าผานหลังค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ห้าสิบเจ็ด แรงค่ะ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบค่ะ เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ค่ะ เบาะไม่ขาดค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ค่ะ ส่วนผานค่ะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผานห้าใบยี่สิบสี่ค่ะ ข้างหลังไม่รั่วไม่ซึมค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติค่ะ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดค่ะ ค่ะ รถคันนี้ ห้าสิบเจ็ด แรงค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ รถพร้อมใช้งานลุยงานค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ ที่ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มาดูชั่วโมงการใช้งานกันค่ะ สองพันสามร้อย ชั่วโมงค่ะ รถคันนี้พร้อมใช้งานลุยงานค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ ค่ะ รถคันนี้ค่ะ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ค่ะ จดทะเบียนปี หกห้า ค่ะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลค่ะ ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ค่ะ ที่ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราติดถนนใหญ่ซีเลนค่ะ เซียงกันทะลงกันทะลักค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นร้านเดิมค่ะ และฝั่งที่รีวิวเป็นร้านใหม่ค่ะ และร้านเราก็มีรถไถหลายรุ่นหลายรายการค่ะ มีคูโบต้า ยันมา อิซูกิ และแม็กซี่ค่ะ และก็มีเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรค่ะ มีเครื่องตัดหญ้า ผานพรวนโรตารี่ ผานบุกเบิก ผานขุดมัน และผานยกล่องค่ะ ค่ะ ถ้าวันนี้พรเพ็ญผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ